กินปูเนาะ จิมก่อน อ๋อ ลำ กิมใหญ่ขนาด ซื้อก็กีมปูมา โลละ 15 เหรียญ ได้มาเกิ่งโลก็จะเหรียญ 50 เนาะ ลำ เอาก็กีมมา ขี้คร้านกิ๋นตั๋ว
One big one.
ได้ เอาไปเลย กินเลย กินเลย ไม่เอา หนูไม่กินเหรอ กินสิลูก อันนี้ก็แบบเส้นคอนจักเนาะ เส้นบุก ลำ
Can I eat it? One?
กินเลย แล้วกิ๋นปูก่อ กิ๋นปูก่อ ลิทา กิ๋นปูก่อ